ครับ ครับ กินข้าวครับ ข้าวกะเพรา อาหารเช้าครับ คอมเมนต์มาบอกว่า เฮ็ดสีจักบาทนะครับ อันนี้ต้องเอารถเขามาดูนะครับ รถเขามาเบิ่งว่าเป็นรุ่นไหนครับ แล้วก็บอก ถ้ามีประกัน อย่าลืมนะครับ สามารถประกันชั้นหนึ่งสามารถเปิดเคลมได้ ค่าเซฟก็อยู่กับเงื่อนไขของบริษัทประกันนะครับ ตามละแต่ละประกันบ่คือกันครับ อยู่นี่รับทุกประกันครับ นอกเครือกับในเครือครับ ชนกันชั้นหนึ่งชนมีบาดแผลก็สามารถเรียกเคลมได้ครับ เคลมประกันได้ ชั้นหนึ่งนะครับ เฉพาะชั้นหนึ่งครับ กะเพราไก่ครับ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ บ่เรื่องอุบัติเหตุ พอเกิดเหตุปุ๊บ เป็นฝ่ายถูก ไปเรียกประกันมาเลยครับ เรียกประกัน แล้วตอนที่ประกัน เขาลงบาดแผลให้ต้องดูนะครับ ต้องดูว่ามีจุดใดที่เสียหายดูนำเขาเลยครับ ดูในใบเคลมที่เขาจะลงให้ครับ ว่ามันครบบ่นะครับ อันนี้หลายคนแล้วบ่ได้ดูใบเคลมนะครับ พอมาถึงอู่ก็บอกว่า เอ้า ทำไมเขาไม่ลงจุดนี้ให้ นี่แหละครับ อันนี้คือผมมีบอกไว้ว่า ถ้าเกิดรถชนท้ายหรือว่าชนตรงไหนที่เสียหาย ต้องเบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งให้ตอนที่ประกัน เขาลงใบเคลมให้ครับ บางครั้งเขาคงลงแค่อันเดียว แล้วมันมีบาดแผลต่อเนื่องนะครับ อันนี้บางคนบ่รู้นะ บาดแผลต่อเนื่องเขาเรียกว่า คือชนท้ายปุ๊บมันต้องมีข้างใน ข้างในคือหยัง มันจะมีซับข้างในอีก เป็นแผงท้าย เป็นพลาสติก เป็นขายึดนะครับ ข้างในต้องดูรายละเอียด ตอนที่เขาลงนะครับ อันนี้ผม บอกบางคนบ่รู้ เอารถเขามาทำที่อู่นะครับ หลายคนบ่รู้ เขาลงให้กันชนชิ้นเดียว แต่ที่นี่เขาบ่ได้ระบุว่าตรวจสอบ จากตอนก่อนจัดซ่อม อันนี้คัน เขาลงจั่งซี้บ่เป็นหยัง แต่คันเขาลงแค่ กันชนครูด ได้กันชนชิ้นเดียวครับ ต้องเบิ่งดีๆ ว่ารถมันไปโดน ไฟบ่ โดนเบ้าไฟบ่ครับ นี่มันมีหลายอย่าง ครับ ที่ผมให้ความรู้เกี่ยวกับตัวนี้ กับบางคนที่บ่รู้ เรื่อง ประกันนะครับ นี่ครับประกันของผม กันที่อู่นะครับเนี่ย ทึ่งๆครับเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือ ประกันนะครับ ทั้งหมดของในเครือครับ อาจจะมีนอกเครือ นอกเครือนำครับ อันนี้ขอ ให้ความรู้เกี่ยวกับการชนนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ แล้วผู้ฝ่ายถูก สามารถ ไปเรียกค่าเสียเวลาได้ครับ หรือว่าค่าขาดประโยชน์ อันนี้ก็ มีคนทักมาคือกันถามผมว่า มันเรียกค่าขาดประโยชน์ได้ติ เรียกจั่งใด ทาง อู่นะครับจะออกไป ให้ ไปเรียก ค่าขาดประโยชน์ครับ ในการซ่อม นะครับ ในการซ่อมรถ ถ้าเป็นฝ่ายถูกนะครับ ฝ่ายถูก บ่แม่นฝ่ายผิดนะครับ ฝ่ายถูก หมายถึงว่าถูกชน ประกันที่ชนนั่นคือประกันของ บริษัทใด นะครับ ต้องไปเรียกกับบริษัทนั้น จักมื้อ ซ่อม 3 มื้อ 4 มื้อ แล้วแต่ประกันเขาสิ อนุมัติ เฮาก็สามารถโต้แย้งได้ครับว่า เฮาซ่อมหลายกว่านั้น ตามที่ผู้ระบุนะครับ เดี๋ยวรถเบนซ์ค่อยไปนู่น รถเบนซ์คันนี้เดี๋ยวค่อยไปพุ่น
เอาไปยังอะ
เอาไปปล่อยพุ่น
ปล่อยพุ่น อ๋อ มายังอะ
ใช้เครื่อง
จ้างพุ่น ใช้บ่เป็นบ่น้ำมันเครื่อง
ว่า ผู้จัดการกับขาด ไอ้ผู้จัดการอู้กัน นอน 3 มื้อแล้ว
น่ะ ที่ดีเลย สบาย
นักมวยเก่าพะนะ ไง นักมวยเก่านี่คืออยู่ได้เลยเนี่ย <laughs> ครับ
ขอลายเซ็นเลย นี่ หมื่นกว่าเลยเนี่ย
แล้วที่นี่ เรื่องของเรียกค่าขาดเหรอครับ เป็นฝ่ายถูกอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าเป็นรถประกันบ่ได้ครับ เป็นฝ่ายถูก หมายถึงว่าถูกชนถูกหยังนะครับ มีหลายคนมาถามผมว่า มันมีแบบนั้นด้วยเหรอ บางคนบ่รู้ครับว่าเรียกได้ หรือว่าชนท้ายไป ซ่อม 4 มื้อหรือ 5 มื้อ เราสามารถไปเรียกกับประกันที่ชนเฮาได้ ได้เลยครับ เมื่อรถถูกชนครับ อันนี้คือความรู้นะครับ บางคนบ่รู้เลยเด้ หลายคนที่เขามาซ่อมรถ ถามว่าค่าขาดประโยชน์คือหยัง ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าค่าขาดประโยชน์เป็นของเจ้าของรถเลย บ่เกี่ยวกับการซ่อมครับ ค่าซ่อมประกันเขาให้ซ่อมอยู่แล้ว แต่ค่าขาดประโยชน์เป็นของเจ้าของรถโดยตรงครับ บ่เกี่ยวกับอู่ บ่เกี่ยวกับหยังครับ นี่คือความรู้ที่ผมอยากบอกนะครับ บางคนบ่รู้นะครับ รับทุกประกันนะครับ อู่อยู่ตรงซอยมิทินครับ เลยไฟแดงมา อยู่ซ้ายมือ 50 เมตรนะครับ บ่ได้เข้าในซอยนะครับเด้อ แต่ว่าอาจจะย้ายไปปีหน้า อาจเป็น 174 ที่ผมลงคลิปให้เบิ่งนะครับ อู่ย้ายจากตรงนี้ไปในปีหน้าครับ คลิปนี้มีข้อสงสัยใดก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาหาผมได้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ